สวัสดีค่ะพบกับเอเลดี้ผีแดงในช่วงเรื่องเล่าข่าวแมนยูกันเป็นประจำ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะ ก่อนอัปเดตข่าวข่าวของทัพปีศาจแดงขอฝากโฟมทำความสะอาดอเนกประสงค์ผู้ช่วยขจัดคราบฝังลึก ปกติหนึ่งกระป๋องนะคะ ราคา หนึ่งร้อยสามสิบเก้า บาท ตอนนี้มีโปรโมชั่น ซื้อ สอง กระป๋องในราคาเพียง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท และยังแถมฟรีผ้าไมโครไฟเบอร์ให้อีกหนึ่งผืนสนใจสั่งซื้อสินค้าคลิกลิงก์ที่เอทิ้งไว้ให้ได้เลยค่ะ คืนนี้ปีศาจแดงมีนัดสำคัญเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของบาร์เซโลนาในศึกยูโรปาลีกรอบเพย์ออฟนัดที่สอง ซึ่งนัดที่แล้วเนี่ยแมนยูบุกไปเสมอบาร์ซ่าที่คัมนูมา สองสอง วันนี้จะได้รู้กันว่าแมนยูหรือบาร์ซ่าจะได้ผ่านเข้ารอบต่อไป ตามเชียร์กันคืนนี้ค่ะตีสามบาร์เซโลนาเดินทางมาถึงเมืองแมนเชสเตอร์แล้วนะคะ แล้วก็ได้ทำการฝึกซ้อมกันที่โอลด์แทฟฟอร์ดนั่นแหละ ชาบี้นะคะพูดถึงอีริกเทนฮากว่าเขาเก่งมาก ผมชอบเขามาก เขาสร้างทีมและดึงเอาสิ่งที่ดีที่สุดจากผู้เล่นทั้งหมดของเขา แท็กติกของเขาดีมาก และเขาก็จัดการห้องแต่งตัวได้เป็นอย่างดี เขาได้รับพรสวรรค์ที่ดีที่สุดจากผู้เล่นของเขา คุณจะเห็นได้จากเจดอนซันโช มาคัสแรดฟอร์ด บรูโน่ แฟร์นันเดสหรือแม้กระทั่งเฟร็ด คุณลองดูสิว่าเขาเล่นได้ดีมากแค่ไหน ชาบี้ยังได้กล่าวถึงคาเซมิโร่และวารานด้วยนะ เขาบอกว่า ทั้งคู่มีความสำคัญจริงๆ มีความหลงใหลและความคิดเห็นของพวกเขา เขาคุ้นเคยกับเกมประเภทนี้ โดยนักเตะที่มีประสบการณ์แบบนี้ พวกเขากำลังสร้างความแตกต่างให้กับทีมที่โอลด์แทฟฟอร์ดสร้างแรงกระตุ้น เป็นหนึ่งในสเตเดียมที่คุณต้องการเล่นอย่างน้อยสักครั้งในชีวิตที่ซึ่งคุณต้องดึงสิ่งที่ดีที่สุดออกมาจากตัวคุณเอง ผมมีความสุขมากที่ได้กลับมาที่โอลด์แทฟฟอร์ดซึ่งเป็นสนามที่ดีที่สุดและเป็นทีมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก ชูคุนเด้นะคะก็พูดถึงมาคัสแรดฟอร์ด ผมคิดว่าเขาเป็นนักเตะที่ดีมากๆ เขาทำได้หลายอย่างเขาเร็วมากดังนั้นมันจึงเป็นเรื่องยาก เขาเก่งในการหาพื้นที่ การเล่นกับเกมประเภทนี้จึงเป็นเรื่องที่ท้าทายเสมอ โรบินฟานเพอร์ซี่นะคะ อยู่ที่แคริงตันด้วยเมื่อวานนี้เพื่อสัมภาษณ์อีริกเทนฮากในนามตัวแทนจาก บี ที Sport แล้วก็ได้มีการเข้าเยี่ยมเหล่าผู้เล่นของปีศาจแดงด้วยนะ เทนฮากนะคะมาพร้อมกับวารานเพื่อให้สัมภาษณ์ก่อนแข่งยูโรปาลีกรอบเพย์ออฟ อัปเดตนะคะว่าแม็กควายกับอันโตนี่เนี่ยมีโอกาสที่จะได้กลับมาในเกมนี้แต่สำหรับมาซิยาลเนี่ยยังไงก็จะไม่พร้อมสำหรับเกมนี้นะคะ นักข่าวถามว่าตอนนี้แมนยูไนเต็ดได้รับเครดิตเพียงพอในฤดูกาลนี้แล้วหรือยัง เทนฮากก็ตอบว่ามันไม่เกี่ยวอะไรกับเครดิตเลย มันเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับถ้วยรางวัล สำหรับผมเกมต่อไปคือเกมที่ใหญ่ที่สุดเสมอ ผมไม่ใช่คนประเภทที่จะมองย้อนกลับไป สิ่งที่เราทำแตกต่างออกไปคุณจะได้เห็นในสนาม เรามีไอเดีย ตอนนี้เราอยู่ในตำแหน่งที่มีเกมใหญ่รออยู่ เราตั้งตารอ มันตื่นเต้นมากเพราะเราต้องการจับคู่กับสิ่งที่ดีที่สุด เราต้องทำให้ดีที่สุด ผมไม่รู้ความคิดของชาบี้ แต่เห็นได้ชัดว่าทั้งกาดี้และเปรดี้เป็นผู้เล่นที่ยิ่งใหญ่ แต่ทีมของพวกเขามีขนาดที่ใหญ่มาก เกมนี้จะเป็นทีมที่ดีมากจากบาร์เซโลนา ดังนั้นเราต้องเล่นให้ดีที่สุด เทนฮากยังได้บอกนักข่าวด้วยนะคะ ว่าตอนที่ไปกินข้าวกับเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันเนี่ยมีการพูดคุยอะไรกันบ้างนะเขาก็บอกว่าผมชอบที่จะได้พูดคุยกับคนที่มีความรู้มากมาย มีประสบการณ์มากมายเสมอ เขาอยากแบ่งปัน อยากช่วยเหลือและสนับสนุนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด มันคือสโมสรของเขา และเขารู้สึกผูกพันมาก ที่ปรึกษาของมาเซลซาบิเซอร์ โรเจอร์วิทแมน ได้กล่าวกับสปอร์ตวันว่า มาเซลเขารักความแข็งแกร่งของพรีเมียร์ลีก เห็นได้ชัดตั้งแต่เริ่มต้นว่าพรีเมียร์ลีกเนี่ยเหมาะกับเขามาก เขาเป็นผู้เล่นที่ดุดัน เขาทำเท่าที่ทำได้ และนั่นคือสิ่งที่จำเป็น ที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเราได้เห็นมาเซลจากไลป์ซิกอีกครั้ง ผมมีความสุขมากสำหรับเขา อะไรจะเกิดขึ้นในฤดูร้อนนี้ เราจะได้เห็นกันเมื่อถึงเวลา เอ๊ะมี Instagram Facebook TikTok YouTube Twitter ภายใต้ชื่อ เลดี้ผีแดงยังไงฝากกดติดตามกันด้วยนะคะ วางลิงก์ทุกช่องทางให้แล้วใน Description จิ้มลิงก์กันได้เลย ถ้าเราเป็นเด็กผีเราคือเพื่อนกันค่ะ